Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, happy new year! which keep and forward. way, moving Believe in us Shep s guys. the keep encouraged future. and วามเชื่อมัน่นตั้งใจและมุ่งมัน่นโดยบริษัทดไอคอนสยาเมเารสต์เดนซ์คอร์ปอเรชัน่นจำกัดบริษัทดไอคอนสยามทุกแกร์เรสต์เดนซ์คอร์ปอเรชัน่นจำกัดรูปหลักหลายรูปแบบทยอยอวดแสงสีที่สวยงามจนเต็มพื้นฟ้าเช่นเดียวกับความศรัทธาและความมุ่งมัน่นที่จะช่วยเติมเต็มกับเดินทาง ช the the ีวิตที่ส่องประกายขนาดใหญ่แทนชีวิตที่เติมเต็มไปด้วยวงล้อมแห่งความห่วงใหญ่ในสุขภาพ มันเป็นเพื้อฐานเป็นการดำรงอยู่สําหรับทุกคนในสังคมที่ต้องดําเนินชีวิตด้วยความเผ็มแผ่ทางร่างกายและสิตใจ w i s h e symbolize the surrounding of care for your health which is the most important foundation of a physically and mentally strong living Beautiful world โลกให้งดงามน่าอยู่โดยสยามคาคาชิมายะรูดอกไม้หลากสีเป็นตัวแทนของการมองโลกในแง่ดีบ่มเพาะสิ่งที่สวยงามที่ได้พบเจอแม้เพียงเล็กน้อยใหเติบโตและเบ่งบานในหัวใจใช้เป็นพลังบวกในการดำเนินชีวิต 繁荣昌盛，ความรุ่งเรืองร่ำรวยเฟื่องฟูโดยธานาคารกสิกรไทยโู่สีเขียวที่หมายถึง abundance and the golden colors stand for glorious prosperity. They both decorate the most sky and the river to symbolize Thailand's prosperity in all ways. Be together is true. By True 5G. True <laughs> Corporation <laughs> ลุกโทนสีแดงพร้อมใส่กันปรากฏสู่สายตาเต็มท้องฟ้าเกรียบได้กับความสำคลีเพื่อสร้างสันโลกและเพื่ออนาคต้าที่ขวังสดไฟ l a r g and small red sparkles come together to show their beauty all over the sky i s y m b o l i z i n g unity of hearts and togetherness To build a n even brighter future together ต้นแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่โดยไอคอนสยามความสะการตาของพลุที่ถูกยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างต่อเนื่องจนสว่างสวยเป็นทั้งผืนฟ้าผืนดินและผืนน้ำเป็นสัญลักษณ์ of magnificent bright light that shines all over the sky, the land and the river. It is a symbol of a good beginning and an entering into the new year. 오. <목소리도> AMAZING THAILAND KAODA Thailand Shining Spirit amazingzing the Thailand 2021 De of เพื่อส่งตรอากำลังใจให้คนไทยและคนทั้งทั่วโลกนะคะฝ่าวิกฤตโควิดในทีในครั้งนี้ไปด้วยกันและตอบย้ำให้แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นสุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่สำคัญของกรุงเทพมหานครและประเทศไทยค่ะเรียกได้ว่าสวยงามประการตาที่สุดจริงๆนะครับ ladies and gentlemen thank you for being a part of this new normal New Year Celebration, the amazing Thailand Countdown 2021, to pass on hope and good cheers to all the people of Thailand and to the world, encouraging everyone to overcome this pandemic together. The of the River as 让我们一起来迎接新年，一起向泰国和全世界的人传递希望和鼓励，一起度过 COVID-19。19. 这次庆典是在泰国曼谷最标志性旅游景点美南河举办的。 แล้วกลับมาพบกับงาน Amazing Thailand Countdown ณไอคอนสยามกันอีกในปีหน้านะครับ Happy New Year to all and we hope to see you again in next year's Amazing Thailand Countdown at Icon Siam วันนี้ขอขอบคุณมากๆครับ Thank you everyone ขอบคุณมากๆครับ祝大家新年快乐身体健康